ครับมาดูการปลูกทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ปลูกทุเรียนตั้งแต่ ทำไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ทุเรียนเสริมรากนะครับ เราเตรียม ร็อกฟอสเฟตนะครับ หินฟอสเฟตแล้วก็โดโลไมต์นะครับ รองก้นหลุมสักหน่อยนะครับ ป้องกันเชื้อรา ฟอสเฟตนี่ก็เป็น สำหรับบำรุงดินนะครับ ตามด้วยโดโลไมต์ ป้องกันเชื้อรานะครับ โอเคนะครับต่อไปก็ เตรียมต้นนะครับต้น ต้องมาตัดก้นถุงออกนะครับ เพื่อดูรากกดนะครับ แล้วกรีดก้นถุงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ครับสองมือนะครับ เลี้ยงหนึ่งปีนะครับ ไม่มีเวลาได้ลงสักทีเพราะว่าปีนี้แรงจัด ก็เลยมาลงที่ ต้นเดือนสิงหาแล้วครับวันนี้วันที่ สองสิงหาคมนะครับ โบราณว่า อย่าปลูกต้นไม้อย่าปลูก หลังเข้าพรรษานะครับ กรณีนี้คง ต้อง ต้องยอมฝืนนะครับ คำสอนของ คนเฒ่าคนแก่นะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่มีเวลาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ขุดหลุมนะครับเพราะว่าดินช่วงนี้แฉะแล้วนะครับ ปลูกง่ายๆเลย ครับ โรยแกลบสักหน่อยนะครับ อันนี้เราก็ใส่ให้สูงต้นสูงขึ้นจากพื้นดินเดิมนะครับ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งถุงนะครับ ยกปูนดินขึ้นครับ มัดแบบหลวมๆพอนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อย หาวัสดุมา คลุมดินครับบริเวณรอบโคน นะครับ แรกเราก็ต้องตัดรากขดก่อนนะครับ ดูว่ามีรากขดไหม อันนี้คือรากขดของเขานะครับ ซูมมาดูใกล้ๆ นะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ รากเขาจะได้แตกใหม่นะครับ ต้นของเราไม่ค่อยมีรากขดนะครับเพราะว่า เราใช้ถุงเบอร์ใหญ่นะครับ แบบนี้ครับแล้วก็นำลงหลุม อันนี้ลมจะมาทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะ หันด้านนี้ไปนะครับเพื่อ ให้ ต้นที่เสริมนะครับช่วยพยุง ลำต้นไว้นะครับ โอเค จับต้นนะครับ ดีแล้วก็กรีดถุงนะครับจากล่างขึ้นบนเลย เรายกถุงออกนะครับ จากนั้นนะครับก็ ตีคลุก แกลบกับดินนะครับ ข้างๆต้นนะครับ กับโดโลไมต์นะครับ หรือเป็นหินฟอสเฟตหรือปูนขาวก็ได้นะครับ นี่ผมใช้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งหินฟอสเฟตด้วยนะครับ เติมแกลบเข้าไปอีกนะครับนะครับ ขุดดินจากข้างๆครับมาใส่ ครับ แล้วก็เหยียบครับ เราจะทิ้งนะครับขอบตรงนี้ไว้นะครับ ประมาณสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวจะหาอินทรีย์วัตถุมาเติมนะครับ อันนี้หน้าฝนก็ไม่แนะนำให้ใช้ฟางนะครับ ผมจะใช้ ขุยมะพร้าวผสมกับแกลบนะครับ เพราะฟางอาจจะมีเชื้อรานะครับ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้แล้วก็ จะไปเตรียมอินทรีย์วัตถุโอเคครับ เดี๋ยวเอาไปที่ไปใส่ที่ต้นกันนะครับ นี่ก็น่าจะพอนะครับ เดินท่อน้ำเรียบร้อยครับ อันนี้นะครับขั้นตอน การ โรยนะครับแกลบ กับขุยมะพร้าว เพื่อรักษาหน้าดิน ให้ชุ่มชื้นนะครับ ต้นนี้นะครับหมอนทองนะครับ ใบเขียวดีนะครับต้นนี้ นะครับรากของเขานะครับ ลำต้นของเขานะครับ นำมาเสริมนะครับนำต้นทุเรียนบ้านมาเสริม สองต้นด้วยกันครับ แข็งแรงนะครับต้นนี้สวยงามนะครับ